สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายของมือวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะปู่แล้วก็มีแนวทางมาฝากแล้วนะคะสำหรับรัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้องถามหาอ่ามากมายเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะได้มาแล้วนะคะสำหรับ แนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะรัฐบาลไทยนะคะปู่แล้วสิเน้น คู่ใดนะคะพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
นะเจริญพร
<laughs> ครับปู่ มาถามอีกได้ค่ะปู่มื้อนี้ค่ะ
อืม ก็ขอ น้ำปูนั่นแหละเพราะว่า มีเลขอ่าเมื่อกี้นี้ เพิ่นมาให้เพิ่นมาให้อันแปดสามทีแล้วผมว่าปูกัน จะสิวางไดนี่ก็เลขเพิ่นขอมาจาก เอ่อต้นมะขามใหญ่ไหม
อ๋อค่ะปู่
เพิ่นเขามาบอกปู วันนี้เพิ่นได้มาอีกเพิ่นเลยมาบอกสู่ปูฟังบัดนี้
คือวังหนึ่งหันเพิ่นได้แปดสามสี่บ่ค่ะปู่
เออแปดสามสี่เลยตัวเดียวเลยนะ
อืมค่ะ
บัดนี้เพิ่นเพิ่นไปขออีกเพิ่นมาบอกอีกบัดนี้เพิ่นเลยมาบอกปู่บัดนี้
ค่ะ
บัดนี้ปู่ก็เลยมาบอกแล้วปู่ก็เลยพอดีกับเพิ่นเข้ามา ปู่ก็เลยถามเพิ่นว่าขอน้ำปู่ดูมันแม่นตัวนี้อยู่บ่จังซี่นะ
ค่ะ
เลยมาถามปู่ของเวทนี่ล่ะ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นได้มามันเป็นสองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ดค่ะ
อืมสองห้าเจ็ด
ค่ะ
อันสองตัวนั้นเป็นสองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
อืม บัดนี้เลยมาถามปู่เด้บัดนี้ว่ามันมันสิแม่นตัวนี้บ่บัดนี้ว่าถึง
ค่ะ
มันมันเลยมาขอถามเบิ่งนำปู่ว่ามันแม่นบ่คันแม่นตัวนี้ก็สิได้บอก เอฟ ซี เพิ่นไปงวดวันที่สิบหกนี่เนาะ
ค่ะปู่
อืมว่าสิบอกเพิ่นไปซั่นดอก
ค่ะ
ก็เลยให้เพิ่นมานั่นก็เลย อัญเชิญปู่ถามปู่นั่นล่ะ ก็เลยถามปู่ปู่ก็เลยว่า มันมัน มันแม่นอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวกลับว่าซั่นเพิ่นว่า
มันแมนอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวกลับ
เออ
ค่ะ
มัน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 สิเป็น เจ็ดสองหาว่าซั่น
อืมค่ะปู่
มันคือในเลขตัวเดียวกันล่ะแต่ว่ามันมันมันเป็นตัวตัวนี้ผู้ว่าน่ะ
ค่ะ
ถามถามปู่ เพิ่นเพิ่นว่ามันออกมาเป็นตัวนี้ซะเด้
ค่ะ
แต่บางหนึ่งหันเพิ่นมาเพิ่นบ่กล้าถามปู่เพิ่นบ่มาขี่มาหดมาฮอดวัดแล้วบัดนี้เพิ่นมาถามมันแม่พระอยู่นี่ว่าวันเพิ่นบ่อยู่ว่าซั่นปู่นี่ไปตัวเพิ่นจังซั่นบ่ปู่ก็อยู่นอนอยู่กุฏินี่แหม
อืม
เพิ่นก็บ่กล้าเข้ามาเอิ้นแล้วบัดนี้เพิ่นมาฮอดหั่นเพิ่นเลยได้เห็นพระอยู่หน้าทั้งต้นโพธิ์ปู่นี่นะ
ค่ะ
เพิ่นเลยถามว่าอันปู่อุดรอยู่กุฏิบ่จังซี่นะ
ค่ะ
เพิ่นสิเข้ามาบอกตัวนี้ล่ะเพิ่นได้ตัวเดียวเลยแปดสามสี่
ค่ะ
ว่ามันก็เข้าเป็นตัวโต๊ดเนาะ
ค่ะปู่
โอ้ปู่ก็ยังว่าโอ้ยเสียดายอยู่กับจักจังไดแล้วจังดอกคันแม่นเพิ่นเข้ามาก็มันสิเข้ากันเลยนะเลขนะ
ค่ะ
เพราะว่าของปู่มันก็ได้เจ็ดเจ็ด
สี่สาม
เจ็ด สี่สามเนาะ
ค่ะ
ของเพิ่นมันบันมาทั้งสามตัวเลยบัดนี้
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นก็เลยขึ้นฮอดปู่เพิ่นก็เลยเข้ามาหาละมื้อนี้
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าแม่นจังไดก็นั่นเข้ามาหานี่ฮอดเลยบัดนี้ว่าซั่นเพิ่นเสียดายฮอดบางนึงหั่นนะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเข้ามาบัดนี้ก็เลยปู่ก็เลยว่ามันสิแม่นบ่จังซี่นะปู่ก็เลยบ่แน่ใจนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยมาให้เห็นโยมล่ะเพิ่นไปเก็บขันหามาถามปู่เบิ่งดูมันสิแม่นตัวนี้อีหลีอยู่บ่เพราะว่าปู่ก็บ่อยากให้ เอฟซีตามเม็ดนี้ยังญาติมันบ่แม่นจังซี่นะ
อืม คืออยากให้มั่นใจว่าติค่ะปู่
โอ้อยากให้มั่นใจมันสิแม่นตัวนี้บ่จังซี่นะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่ามันมันสิเป็นเจ็ดสองห้าว่าซั่นเอ้ามันก็ซ้ำตัวเดียวกันตัวเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าคือวันหันของเพิ่นมันก็บ่ตรงเด้คันคันบอกซื้อตัวจ้ะ
ค่ะ
เพราะมันเป็นแปดสามสี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็ว่ามันบ่ตรงอีกนี่ก็ได้เพราะว่าเพิ่นให้มาคือมันสองห้าเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
ปู่เราต้องเอาเอาเป็นตัวใดนะคะปู่เพิ่นว่าค่ะปู่
วันนี้มันเลยมาถามปู่ปู่ว่ามันสิเป็นตัวกลับมันสิเป็นเจ็ดสองห้าว่าซั่น
เจ็ดสองห้านะคะ
เออตัวเจ็ดสองห้านี่ปู่ปู่มาบอกตัวนี้วงกลมแดงเลยก็ได้
ตัวเจ็ดสองห้านะคะปู่
เออเพิ่นว่าเป็นเจ็ดสองห้าว่าซั่นแต่ว่าก็บ่ให้ทิมตัวนี้คือกันเพราะว่าตัวเพิ่นมาบอกนี่มันก็เป็นสองห้าเจ็ดนะ
อืม
แต่ว่ามาถามปู่ปู่บอกว่ามันสิเป็นออกตัวกลับตัวนี้วงกลมแดงเลยตัวนี้
ค่ะ
ตัวเจ็ดสองห้านี่ปู่บอกว่ามันสิเป็นตัวนี้นะ
ค่ะ
เขาก็เอาคำเพิ่นบอกเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบอกเนาะ
ค่ะปู่
เพราะว่าเขาก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวไหนนะ
ค่ะปู่
อืมแต่ว่าตัวตัวสองตัวเลขสองตัวเนี่ยมันสิเพิ่นบอกเม็ดเดียวเลยสองศูนย์ว่าซั่น
ค่ะ
เขาก็กลับน้ำเบาเนาะ
ค่ะปู่
เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันเป็นสองศูนย์
ค่ะ
แต่ว่า บัดนี้ ปู่เลยถามอีก อ่าเล่าตัวไหนน่ะล่ะเพิ่นก็เลยบอกหกตัว ก็คือปู่ลงไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะปู่
แต่ว่าเพิ่นว่ามันสิมานำกันเนี่ยบัดนี้ทั้งลาวทั้งไทยว่าซั่น
โอ้ค่ะปู่
ปู่ก็เลยมา เอาตัวนี้ไว้นำบัดนี้
ค่ะ
อันนี้ปู่ก็มาเอาไว้นำบัดนี้เพราะว่า ปู่ถามมื้อนี้ล่ะว่ามื้อนี้วันที่หกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าทั้งลาวทั้งไทยมันสิมานำกันแล้ว คันมานำกันปู่ก็เลยสิตัดเอาหางไว้นี่เป็นเจ็ด หกห้านำ
ค่ะ
เจ็ดหกห้า
ค่ะ
เจ็ดหกห้า แต่ว่า คันคันมันสิเป็นตัวกันนี่เจ็ดกับหนึ่งมันเป็นตัวกันปู่ก็เลยว่าเจียว หนึ่งหกห้าไว้นำ
อืมค่ะปู่ได้ค่ะ
เจ็ดกับเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันนะ
ค่ะ
แต่แต่ปู่โตพนบอกนี่ เจ็ดหกห้าละ
ค่ะ
ลางกูเลยถามมาสองตัวว่ามีบ่ลางนั่นเพิ่นเลยว่าเจ็ดเก้า
อ๋อล่างเจ็ดเก้านะคะปู่
อืมลางเพิ่นว่าเจ็ดเก้า
ค่ะ
เจ็ดเก้าเขาก็นั่นไปนำจะลืมว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
ค่ะ
เจ็ดเก้าเออหนึ่งกับ เจ็ดนี่มันเป็นตัวเดียวกันเอาหนึ่งเก้าล่องไว้นำก็ได้
จ้า
แต่ว่าตัวเพิ่นบอกว่า หนึ่งเก้าละลาง
ค่ะ
อืม เจ็ดสีมีเท่านี้แล้วเพราะว่าปู่ก็ อันนี้เป็นขอจากปู่เนาะ
ค่ะ
เออบ่บ่บ่แม่นเลขความฝันเด้อ อันนี้เป็นเลขขอจากปู่
เออ เอฟ ซี เพิ่นแฮงถ้าถ้าความฝันได้เดี๋ยวนี้ค่ะปู่
แต่ความฝันก็ต้องความฝันปู่ต้องรอเบิ่งอีกทีนึงเพราะว่าคันแม่นเลขตัวนี้เข้าเมื่อแลงปู่ก็ต้องฝันดีนะ
ค่ะ
เออเป็นเลขความฝันปู่ก็รอเบิ่งอีกทีนึง
ค่ะ
ก็ปู่ฝันมื้อนั้นเด้ แต่ไม่เลขความฝันปู่ก็แต่ว่ามันก็บ่ทันมาเนาะ ปู่ก็เป็นทางรัฐบาลเลขความฝันปู่ก็เบอร์โทรปู่นั่นแต่ว่าเดี๋ยวปู่ปู่ต้องรอเบิ่งฝันอีกทีนึงว่าเพิ่นสิมาย้ำบ่เนาะ
ค่ะ อ๋อ คือตอนนี้ปู่ให้ลงเบอร์โทรไว้ก่อนบ่คะ หรือหรือหรือว่าถ้าเบิ่งความฝันปู่อีกเทื่อหนึ่งก่อนคะปู่คะ
เบอร์โทรปู่อ่ะ ถ้าเบิ่งความฝันปู่ก่อน
อ๋อ มันย้านมันหลายโตว่าติคะปู่
ฝัน เอออยากหลายตัวเพราะว่าเมื่อนั้นปู่ขอไป ทั้ง เล่านะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ออกแล้วล่ะห้าสามมันนะแต่ว่าก็มาตรงๆแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่ฝันในมือนั้นเพราะว่าเพิ่นให้มือนั้นอาจสิมันสิเป็นเครื่องบนเครื่องล่างคือเพิ่นเว้าก็บ่แน่นะ
อ๋อถ้าเบิ่งอีกเทื่อนะคะปู่
เออเพราะว่ามือนั้นปู่ก็ยังมั่นใจอยู่โดยมากกันปู่ฝันเห็นเฮียนหลังนี้มันก็ต้องแม่นเนี่ยสิบบ้านเลขที่สิบเจ็ดนะ
ค่ะ
คันว่าเป็นสิบเจ็ดมันก็สิเป็นศูนย์เจ็ดนะ
ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็ต้องล่อล่อเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะว่าเพิ่นมาย้ำก่อนนะ
ค่ะ
เพราะว่ากับเบอร์โทรนี่มันสำคัญอยู่เทิงน้องสาวก็ ขอเบอร์โทรนะ
ค่ะ
น้องสาวก็ขอเบอร์โทรเบอร์นั้นมันก็เบอร์โทรปู่มันก็เป็นแปดเจ็ดสามเนาะ
ค่ะ
นั่นละเบอร์ปู่ก็เลยว่าเมื่อนั้นคือปู่ขอเล่านะ
จ้า
มันก็คือว่าเข้าแล้วนะใครตัวมันบ่แตกสามตัวคือปู่ขอแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่บัดตีบ่ถือเพราะว่าคันเพิ่นเพิ่นมาให้เป็นตัวเนี่ยมันจะเข้าเป๊ะเลยบัดนี้ปู่บัดตีเป็นหาซีซีเนาะมันบัดออกหาสามสามเนาะ
มันออกสามห้าสามค่ะ
เออมันก็แม่นคันแม่นปู่ตีถือมันก็สิเป็นเข้าตุ๊ดๆอยู่เนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่า เอฟซีโทรมาหลายหลายเพิ่นว่าได้น้ำปู่วัดป่าอุดรเหรอว่าซั่นนั่นตัวเลขเล่าแหม
เออค่ะปู่
มื้อนี้เพิ่นก็โทรมาอีกเพิ่นบ่เห็นคลิปว่ะ
ของก็ลงอยู่บางหนึ่งให้ได้ค่ะปู่ลงบางหนึ่งหันค่ะ
เออเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นโทรมาหลายทางขนาดเลยบัดนี้ว่าโอ้เพิ่นให้แม่นตัวว่าซั่นเขามันก็เข้าอีหลีเนาะเข้าถึงตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดก็เข้ายี่สิบเก้าก็เข้าแม่นบ่
แม่นค่ะปู่
มันก็เข้าทั้งหนึ่งสี่ทั้งสี่สี่แล้วก็มาเข้ารัฐบาลอีกก็สี่สามอีก
แต่ว่าของปู่นี่เริ่มเข้าลาวมาแต่โดนแล้วเด้ค่ะปู่เพียงแต่ว่าปู่ก็บอกว่าเป็นรัฐบาลไทยแต่ว่ามันก็ไปออกลาวหลายงวดแล้วนะคะก่อนหน้านั้นอีกนะคะปู่
แม่นเพิ่นเพราะว่าอาจจะเป็นดวงขึ้นแล้วเพราะว่าปู่ได้ขนเข้าขึ้นเชียงบินเต็มเต็มลำเนาะ
ค่ะ
บ่จะมาลงเล่าขอเล่ากับเขาเล่าอีกเลยแหม่
ค่ะ
เพราะว่าผู้ซื้อว่าฝันดีแล้วก็อาจจะดวงดีแล้วของสิแหม่
ค่ะ
อืมคือเขาเขาทั้งเล่าทั้งรัฐบาลเพราะว่านี่ล่ะพูดจังนึงก็ว่าผู้ฝันรู้กันไอ้ว่ากันมากะจัดกันกับบ้านเนาะ
ค่ะปู่
เพราะว่าผู้ก็ให้เพิ่นมาให้ผู้ก็จังเพิ่นให้ยังไงผู้ก็วางซั่นนะ
ค่ะ
อืมเพิ่นให้ยังไงผู้ก็บอกไปจังซั่นนั่นนี่ก็ได้
จ้าปู่
ผู้ก็บ่รู้หรอกว่าสิออกตัวใดก็ได้แต่ว่าเพิ่นมาให้ผู้ก็บอกไปมันก็แม่นอยู่เนาะ
ค่ะปู่
อืมเพิ่นมาให้เพิ่นที่ว่ากันผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็คือต่อจังซี่ก็เพิ่นซื้อไปเพิ่นถือกันพอได้ค่าปลาทูค่าผงชูรสน้ำปลาไปเนาะ
ค่ะปู่
อืมนี่ก็เลยก็แม่นอยู่
ค่ะ
ผู้ก็ให้เป็นแนวทางไป
ค่ะ
ผู้ก็ติดตามมันกันเพิ่นบ่เห็นทางคลิปเพิ่นก็โทรมาเหมือนเพิ่นเลยผู้รับไปก็เลย
<laughs> โอ้ของก็สิลงคลิปแล้วมื้อนึงหั่นล่ะค่ะ
โอ้โห ขอเล่ามื้อนี้แน่ว่าซั่นแต่ว่าคันในฟังอยู่ในคลิปนี้ก็ติดตามทาง YouTube ล่ะเพราะว่าผู้ก็อยากให้ได้ทั่วประเทศเนาะ
แม่นค่ะ
อืมผู้ก็อยากให้ได้หมดประเทศนั่นล่ะเพราะว่าผู้ใดก็บ่มีนี่ก็ได้พอได้ค่าลูกไปโรงเรียนนำไปซื้อปลาทูกับข้าวกับน้ำนำเนาะ
ค่ะปู่ ค่ะปู่
ปู่ก็ให้เป็นแนวทางไปนี่ก็พูดได้ติดตามเพิ่นได้เพิ่นก็พอได้ซื้อใส่ครอบครัวเนาะ
ค่ะปู่
มันก็แม่นอยู่เพราะว่าเขามาตลอดเลยปู่ก็ฝันดีตั้งแต่ขนเขาขนใส่เชียงบินพุ่นละเขาเขามาทั้งไทยทั้งลาวนั่นนะ
ค่ะปู่
ตามหมอนำเพิ่นมาให้คันแม่นเพิ่นคันแม่นเพิ่นมาขอเอื้อนปู่นี่สามตัวนี่แตกเลยนะ
ค่ะ
แปดสามเจ็ดนี่นะแม่นแม่นมันบ่ตรงมันก็มามันมันมาตรงก็ของปู่ปู่ให้เจ็ดเจ็ดสี่สามเนาะ
ค่ะ
เออนี่นี่เพิ่นเขามาบอกนี่ตัวเดียวทำแม่แปดสามสี่นี่แม่โอ้ยปู่ยังเสียดายอยู่ยังหวดว่าเงินนะว่า
ค่ะ
อย่างละเอาหวดนี่ละเนาะ
ค่ะปู่
เออเอาหวดนี่ละนี่ก็เลยก็รอบของความฝันปู่ว่าจะลงตัวเลขไปแล้วกันเลขเข้าปู่ก็ทีบอกอีกทีนึงดอกเด้อ
ค่ะปู่ใดค่ะปู่คะ
ก็เลขเข้าเลขหยังปู่ก็ที่ฝันดีปู่ก็ที่บอกให้ เอฟ ซี เพิ่นเน้นละ
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ตัวตัวเพิ่นบอกมานี่คือวงกลมแดงไว้ทาเพิ่นโลดตัวเจ็ดสองห้า
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดหกห้า
ค่ะ
อืมนี่ละตัวเพิ่นบอกมา
ค่ะ
อันทั้งล่างเนี่ยเป็นเจ็ดเก้าอืม
ค่ะปู่
อืมเดี๋ยวตัวเพิ่นถามลางบอกลางว่าอืมลางแยกให้เพิ่นก็ได้เขียนลางลงให้เพิ่นนำอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่
แต่ว่าเพิ่นเว้าอีกอยู่ที่คำหนึ่งว่าการเป็นปัญหานี่ใครได้เวลาไปละพูดเราก็นั่นเพิ่นบอกเป็นปัญหานำ
<laughs> อ่ากับสิบสองนาทีแล้วก็เว้าได้อีกยกสองนาทีสามนาทีอยู่นะคะปู่คะ
เพิ่นว่าเว้าน้อยๆก็ได้เนาะ
จ้า
เพิ่นว่าผู้หญิงขี่จักรยานลงภูอันนี้เพิ่นให้เป็นปัญหาเด้อ
ค่ะ
ให้ให้แปลเอาผู้หญิงขี่จักรยานลงภู
ค่ะ
ผู้ก็จำผู้ตีผู้ก็ว่ามันสี่ศูนย์นี่แหละผู้หญิงแม่เนาะผู้หญิงนั่นสี่จักรยานมันก็มีล้อเป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
ผู้ก็ที่ว่าสี่ศูนย์นี่แหละคันแม่นนั่นก็เลยแต่ตีตีปัญหาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นสามตัวมันก็จะเป็นจักรยานมันมีสองล้ออาจจะเป็นสี่ศูนย์สองหมายที่ก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอันนี้ผู้ตีเนี่ย
ค่ะ
อืมเอาเอาเลยหน่อยปัญหาเพิ่นให้
ค่ะ
เออผู้หญิงเปิดขี่จักรยานเนาะ
<laughs> ผู้หญิง
อืม
ค่ะปู่
มันแม่นว่านั่นก็ผู้ก็เอิ้นโยมละเนาะโยมผู้หญิงเนาะ
ค่ะปู่
ขี่จักรยานลงผู้เพิ่นบอกอืมเฮาก็แปลเอาเนาะ
ค่ะ จ้าปู่
เอาให้มีโชคมีหมันสุขุสุขคนวันที่สิบหกเนาะ
ค่ะ
วันที่สิบหกได้จับเงินแสนเงินล้านสุขุสุขคนเด้อผู้ใดติดตามผู้ก็ได้กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องน้ำนี่ก็เลย
ค่ะ ค่ะปู่
กดไลค์กดแชร์เพราะมีกำลังใจทุกคลิปทุกคลิปเนาะ
ค่ะ
นะวันที่สิบหกก็ได้จับเงินแสนเงินล้านคือปู่ให้พรนี่ละเฮงๆปังๆเอาเจริญพร
ค่ะปู่ ค่ะ ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางช่วงบ่ายนี้นะคะแนวทางของปู่ค่ะมีอ่าสองห้าเจ็ด เจ็ดสองห้า สี่ศูนย์สอง เจ็ดหกห้า หนึ่งหกห้า สองศูนย์กับสี่ศูนย์นะคะพี่น้องคะชุดบนนะคะปูเล่าเน้นเจ็ดสองห้ากับเจ็ดหกห้าค่ะล่างมีเจ็ดเก้าแล้วก็ตัวกันคือหนึ่งเก้านะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงบ่ายนี้นะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะจังใดกะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะเอาเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี